สวยปะน่ารักสวยปะคือหมายถึงกุ้งแหละ ผมมาสวยปะผมมาสวยปะผมมาสวย
เค
โอ้ยแรงมาก
แค่นี้อะไรทุกคน
ชอบผมจัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตูด Official นะคะ
ตุ๊ด Official นะคะ
ตามคำเรียกร้องนะคะ ทุกคนก็จะมา reaction รายการ รายการอะไรคะ
บินว่อนกับบอนวินวิน
กับบอนวิน เราขอเริ่มทำที่ EP ที่ 4 นะคะทุกคน แต่ว่าอยากให้ทุกคนอะ
กลับไปด
กลับไปดูเพราะมันู ฟินมากนะคะ
ในช่อง
ในช่องของ rookiethailand ค่ะ
ไทยแลนด์นะคะ
แล้วก็ เรานะคะทำ reaction W X Y ไปแล้วนะคะทุกคนก็สามารถย้อนไปดูได้เดี๋ยวเราขึ้นให้ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยว เราจะไปเริ่มกับความฟินนี้นะคะ
ได้
ซึ่ง EP นี้นะคะก็คือเขาจะพาไปร้านยำพัทยา
ร้านยำพัทยา
ก็คืออยากให้ทุกคนนะคะ หาอะไรมากินเล่นด้วยระหว่างดูเพลิดเพลินไปกับ
ใช่
บินว่อนกับบอนซ์วิน EP นี้ค่ะ
เป็นกระเทยก็ต้องกินยำยำ
เนี่ย โอเคเดี๋ยวไปดูเลยที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ
สุดท้ายกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเรานะคะ
ไปเลย
ใครมาพัทยาแล้วจะมากินยำนะแบบ
อืม
ไม่มาไม่ได้ที่เนี่ย
นั่นก็คือ
นั่นก็คือ
after you เฮ้ย after shock เฮ้ย after ยำเฮ้ย ถูกแล้ว เฮ้ยพร้อมพร้อมไปกลับบ้านด้วยทุกคน
โอเค
สวยปะ
น่ารัก
สวยปะ
คือหมายถึงกุ้งแหละ
ผมมาสวยปะผมมาสวยปะผมมาสวย
เค
โอ้ยแรงมาก
แค่นี้ก็ไฮไลท์แล้วทุกคน
ชอบผมจัง
โอ้ย คือจริงๆเนี่ยปกติผมไม่ค่อยกินเผ็ดเท่าไหร่แต่กินพี่ได้แต่กินพี่ได้แต่กินพี่ได้
เคไฮไลท์ไฮไลท์มันฟาดไปแล้ว
ทำไมน่ารักจังเลยอะ
ไม่แพ้ W X Y เลยนะคะ
พาผมมาไหนเนี่ย
ทุกคน
ฮะ
อ้าวก็แบบเมื่อกี้รู้สึกว่าเหมือนแบบตอนหลับในรถใช่ป่ะ
อ่าฮะ
เหมือนแบบได้ยินฝันละเมอว่าอ๋ออ๋ออยากกินยำอยากกินยำอะไรเงี้ย
เฮ้ยละเมอเลยเหรอวะ
เออ ละเมอเออ
ละเมอว่าอยากกินยำอะนะ
ยำยำยำอย่างเงี้ยเออ
อ่าแล้วคือเรามาอยู่ที่ไหนฮะ
ที่พัทยาฮะ มาหาร้านยำกินกันที่พัทยาเพราะว่ากิน
ก็คือการกินยำนี่เราต้องมายันพัทยาเลยเหรอ
ใช่ที่หลังแบบอยากกินยำก็ต้องมาพัทยาเรา
ต้นตำรับยำนะคะทุกคนต้อง
ทำไมทำไม
จะไม่กินที่กรุงเทพ
พัทยานะคะ
ไปกรุงเทพไม่ได้วะ
มันไม่ original ไง
บ้า
อ่า
มันไม่ original
ประจว
ประจวบอ๋อ
บ
อันนี้คือมีร้านเด็ดด้วยเหรอ
ประจวบมาก่อนประจวบเปิดทาง
เขาเป็นไอ้นี่นะจ๊ะหนู
ก็เนี่ยพามาร้านเด็ดอ่ะเอางี้ก่อนคุณชอบกินยำอะไร
เขาเป็นผู้ บุกเบิกวงการยำ
แล้วก็พัทย
อ่าจริงๆผมชอบกินกุ้งอะผมชอบ
พัทยาตามมา
แม่น
กินยำกุ้งสดเออ
กุ้งเหรอ กุ้งสด
ผมชอบกินอาหารทะเลผม
อ๋อ
มึงเขาขี่รถรถยนต์มา
ชอบกินยำ
อ๋อเมื่อคืนพูดอยู่เนี่ยอยากกินยำกุ้งสด
อยู่ใช่ปะ
เขาเอารถยนต์มาอยู่แล้วมึ
อ่า
ไม่รถเนี่ยรถเนี่ย
ง
วินชอบกินพวกยำ
ข้างหลังอะ
ไม่รู้
หมูยออะไรพวกนี้
โอ้ยหมูยออินวอลปะเนี่ยครับ
ไม่เมื่อกี้เห็นลงมาจาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคมีทุกพี
แบบว่าวันเนี้ยไม่ได้พามาแค่ร้านเดียว
มีกี่ร้านเนี่ย
สองร้าน
สองร้าน
อ่า ไปร้านแรกก่อนเลยไป
โอเค
ยำปู
อ่า
เลสเบี้ยน
คือเด็ดมาก
ไอ้ร้านนี้เราไม่เคยเห็นอ่ะเคยเห็นปะ
ไม่เคย อ๋อ เขาเก็บร้านดังไว้ข้างหลังว่าคนจะไปดูข้างหลัง EP ไงเข้าใจปะ
ถึงแล้วร้านที่ผมจะพาคุณมา
อ่า ชื่อร้านอะไรฮะ
ชื่อร้านยำปูเลสเบี้ยนนะฮะจะเป็นร้านแรกของเราในวันนี้ฮะแล้วเดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนว่าข้างในมีเมนูอะไรบ้าง
เราเป็นเจ้าแม่ยำนะทุกคนแต่เรายังไม่เคยเห็นร้านนี้นะ
ไปฮะ ไปหิวแล้ว
ไอ้นะ
อืม
ยำอะไรที่เราไม่เคยเห็นเนาะ
ไม่เคยเห็นร้านนี้
เออทำไมไม่เคยเห็นอะ
อ้าวอ้าวอ้าวบังเอิญนะ
เฮ้ยทำไมหน้าคุ้นๆด้วยบังเอิญมาเฮ้ยมากันสองคนนะไอ้นี่มากับใครนะ
มาสามคนเอ้า
นี่เขาจะ
ไม่ได้นัดกันมาเลยนะไม่ได้นัดกันมาเลย
ไม่ได้มาด้วยกันนะแต่ว่าจางด้วยไม่
เค
ไม่ออกเลย
นะไม่
ไม่
ไม่จะมาด้วยกันนะ
ไม่ได้เตรียมอะไรทั้งสิ้น
ไม่มีพิรุธเลย
ทำไมเลิกลักอะ
จานพวกนี้ก็แบบสั่งไว้อยู่แล้วเหรอ อยู่ๆก็มานั่งแล้วก็มีเลย
ทำไมถึงต้องเป็นสามจานนี้ฮะ Signature ชื่อร้านว่าอะไร signature แปลว่าอะไรฮะ
เป็นแบบเอกลักษณ์
แกง
แกกระเท
ของร้าน
ยอีดาก
แกงอ่ะ
อันนี้ก็เป็นของยำปูเลสเปียนะ นอกจากยำแล้วนะมันมีพวกไก่ย่างอีกนะฮะทุกคนก็เดี๋ยว
ไม่แกพระอาเทวีเจ้า เท่ากับแปลว่าอะไร
รอดูหน้าตาไก่ย่างว่าเป็นไง เมื่อกี้สั่งไปเท่าไหร่นะ ไม่ได้สั่งแบบโทรจิตหาเขาว่าแบบขอ 30 ไม้
บอลน่ารักอ่ะ
เดี๋ยวรอดูกันว่าแบบหน้าตาไก่
น่ารักมากเลยเนาะ
บอบอนานาโด
ย่างเป็นไง
โด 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 โด
น่ารักไปหมดเลยอะ
สิ่งที่พลาดไม่ได้เวลามาร้านยำปู
ก็ยังน่ากินมากเลยอะ
หิว
เลสเบี้ยนนะก็คือไก่ย่าง
อย่าลืมหาอะไรมากินนะคะ
เลยสั่งมา 30 ไม้หอมมากเลยลองดม
นี่ทยอยมา เหมือน
หอม
เหมือนดมกาแฟไหมเป็นหวัดว่ะต้องแบบกินอย่างเงี้ย
อ่า
เฮ้ยหอมหอม
เดี๋ยวลองชิม เดี๋ยวลองชิม
นี่นะทุกคน เฮ้ยแข็งนะร้านนี้
ไม้
กลับด้านกลับด้าน
ราดด้วยไก่ย่าง
โบบะมาก
อืม
อร่อย
ร้อน
เล่นทุก EP เลย
น่ารักเนาะ
บอลแบบ
อร่อยอร่อย
ปลาร้าแน่นเออใช่ใช่
หอมมาก
วินก็แบบไม่ไหวอ่ะ
มันจุยซี่อะทุกคน
มันก็ว่า
ใช่มันจุยซี่
น่ารักไม่ไหวอ่ะ
รสชาติแบบกำลังดี
ว้าย
แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้คือต้องมีข้าวเหนียว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอสั่งข้าวเหนียว
เป็นยังไงบ้างฮะ ปูปูเป็นยังไงบ้างฮะ
เนื้อเนื้อเนื้อดีมาก
คือเนื้อปูเลยอะ
เนื้อปู
อ่ะเป็นยังไงบ้างฮะ
อร่อยมากเลยค่ะ ปูสดมากค่ะ
โอ้ยยังไม่ได้กินเลยอะ
ไม่ร้านเนี้ยมากินประจำมันสดจริงๆอ่ะเหมือนเอาลงไปยำในทะเลอ่ะ
ถ้าคุยกับมันมันจะแบบทำไมวะอย่างเงี้ยเลยแบบว่า พร้อมเลยพร้อมมีเรื่องเลยสดสดจัดเลยเออ
เปรี้ยวด้วยเปรี้ยว
สดจัดโอเค โอเค
ก็ตามไม่ทัน
เฮ้ยอะไรฮะ อันนี้คือทำไมฮะ
สดอยู่
เป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้ก็ตามไม่ทันอีกแล้ว
ไม่มีแบบ
ชอบอ่าเอาไป
อะไรเลยฮะ จะกินละ
อันไหนขนมปัง
เกลียดกับเราไม่ไว้ใกล้ๆปากอะ
เอสวา
ชื่อว่าแสงมันหนักไปอะเมื่อเขาแบบ
EP นี้
เอาไฟใส่แบบหนักอะเข้าใจไหม
งั้นเดี๋ยวพวกผมขอตัวไปกินข้าวก่อนนะฮะ
เมื่อแบบ
ก็
ไม่คือว่า
มารีวิวอีกรอบหนึงว่า
ไฟมันมืดไงก็ละลายมันมืดอะ
แล้วเดี๋ยวอาจจะเจอกันร้านต่อไป
แล้วเขาเอาไฟ follow ที่แบบใส่แบบมันมันดูแบบไบเกินอะ
มาเดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์เจ้าของร้าน
เข้าใจไหมมันดูมันมันอะ
มันต้องออกกลางคืนแล้ว
นะครับสัมภาษณ์หน่อยครับผม
สวัสดีค่ะ
เปิดมานานยังฮะ
เปิดมาประมาณ 20 ปี แต่ว่าที่ดังยำปูนี่ได้ 10 ปีอะลูก
ไม่วันนี้เปิดมานานยังฮะ
ดู
ควาย
เปิดมานานแล้ว เดี๋ยวโดนเดี๋ยวเดี๋ยววินจะโดนกล้าแซวคนแก่เหรอ
วินวินอันนี้
คนก็แม่
วินอันนี้วิน
ไอวินไอบอลเดี๋ยวมึงจะโดนทั้งคู่เลยกล้าแซวป้าไหม
ป้ากำกำสากแน่นเลยแหละ
แต่ว่าเสียดายเอาไว้เอาไว้เอาไว้
อร่อยมากฮะขอเคล็ดลับความอร่อยนะฮะ
ใจลูกใจป้าตั้งใจทำให้อร่อยทุกทุกจานทุกทุกโต๊ะลูกเพราะว่าลูกค้าทุกคนสำคัญเนาะแต่วันนี้คือพิเศษคือมีคนดังอะมา
อ่า อืม อ่ะ
ปลื้มมาก
ฝากหน่อยว่าร้านอยู่ตรงไหนฮะ
ร้านอยู่สี่แยกไฟฟ้าสายสามก็ปัก Google มาก็ที่อ่ายาปู L&B หลงถึงค่ะ เปิดตั้งแต่อ่าบ่ายโมงถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
โอ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราต้อง
น้ำยำเลยนะ
้
ไปต่อร้านที่สอง
ต้อง
ใช่เพราะเดี๋ยววินจะพาไปต่อร้านต่อไปนะฮะ
เอ้ย moment
ใช่ครับผมเดี๋ยวเราจะ
ว้าย
moment
ไปร้านต่อไปครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับไปไป
ใช่ครับ
โมเมนต์นิดนึงก็เอาเนาะ
โอเคมาแล้วนะคะ
มึงละอาจจะอยากว่าคือดังแบบ อ๋อแต่คนดังก็แบบเปลี่ยนเปลี่ยนบ้างเพราะยำเองไม่ไหวอะมึงออเดอร์เป็นห้าสิบอะมึงต่อออเดอร์อะ
เดี๋ยว
สวัสดีครับผมมาคิวเดียว
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะฮะ วันนี้ผมก็พามาถึงร้านยำที่สุดท้ายแล้วฮะ
เป็นอะไรอะ
ที่ที่แบบ ใครมาพัทยาแล้วจะมากินยำนะแบบ
อืม
มันแบบ ไม่มาไม่ได้ที่เนี่ย
นั่นก็คือ
ก็คือ
after you เฮ้ย after shock เฮ้ย after ยำเฮ้ย ถูกแล้ว เฮ้ยพร้อมพร้อมไปกลับบ้านเลยทุกคน
โอเค
ได้เหรอ
ได้หอมหอม
ได้ อันนี้คืออาหารที่เราสั่งกันมานะทุกคน อ่ะ พี่ชิมก่อนเลยฮะ
แต่หิวนะ
บราโวบราโวบรา
อ่ะ
หิวแล้วเนี่ย
โวเมื่อกี้วินบอกไปแล้วนะครับ
จะกินยำเลยแม
ที่ร้านเมื่อกี้ว่าแบบชอบยำอะไร
่
อ่า
อ่า
หมูยอ
โอเค
โอ้โหย
รอดตัว
นี่คือแซ่บหรือเปล่าเนี่ย
ตอนนะ
เหมือนรู้เหมือนรู้
อื
อืม
มอร่อย
อ้าว
อ้าวอร่อย
แต่ของหนังน่ากินจริงเนาะ
ยืนหนึ่งอยู่แล้วว่า
ก็โมเมนต์นะเนาะแม่น่ารักเนาะทำไมเขาทำตัวน่ารักขนาดนี้วะ
คือน้ำยำมันคือแบบ มันคือเรือ
มันคือเรือ
อืม
แซลมอนอร่อยเอ้าอะไรวะ
เออชงเยอะไปเหรอชงเยอะไปเหรอ
คือน้ำเป็นน้ำน้ำยำอร่อยมากคืออยากมากรอกใส่ขวดแล้วกินแทนน้ำเปล่า
แล้วก็ขอกินบ้างดิจริง อ่ะ เดี๋ยวทิ้งน้ำในขวดแป๊บนึง
อ๋อแกะหนึ่งแกะฉลากหนึ่งโอ้
ยังไง
ยอันนี้ไม่เข้าอ่ะสปอนไม่เข้า
อร่อยอะแซลมอนนุ่มมากเลยอะแล้วแบบน้ำยำมันแบบ
ไม่น่ารัก
แซลมอนยังนุ่มขนาดนี้
แล้ว
ไปกินกุ้งดีกว่าไหม
แล้ว
เราต้องแบบว่าแกะเปลือกให้ด้วยว่ะ
กุ้ง กุ้งกังสู
เฮ้ยน่ารักแกะเปลือกให้ด้วยว่ะ
แล้วเราก็กินเองไหมเฮ้ยเดี๋ยวขยี้น้ำสักหน่อยวะเฮ้ยตรงนี้มันมีน้ำจิ้มอะไรวะเนะอะไรอ๋อโคนละอัน
อืม
โอเคมันหยดว่ะ
จริงเหรอ อ่ะอ่ะ
เฮ้ยมันอะไรติดเนี่ย
ฮะ
เออ
ทำแดกเองละกูทำแดกเองละ
อ่า เป็นยังไงฮะ
เคี้ยวไปแล้วมันแบบแตก
คือคือกุ้งแตกแหละ
กุ้งสดมาก เออ ใช่
คือสดขนาดไหนวะ
เออกินกินเถอะ
อะเอาไม่เป็น
กินกินไปเถอะเอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อะ เล่นกูคือแล้ว
อ่า
เอออะกูเล่นตัวเอง
ยัง
ยังยังโอเค
ทะลึ่งเนาะ
อ่าไปจานต่อไป
อืม อะ
อันนี้
ยังไงฮะ
ดูเป็นสิ่งที่แบบ
เขียว
รอคอยอะ เป็น signature ร้าน
เฮ้ยอยากกิน
รอนอยากกินกุ้งแก้วดองน้ำปลาแล้วก็เทียมโทนดีมากอะฮะ
เล็บบอลสวย
สวยทาสีด
สวยปะสวยปะ
คือหมายถึงกุ้งแหละ
ผมมาสวยปะผมมาสวยปะผมมาสวยปะ
โอ้ยแรงมาก
เอ๋
ต้องเซ็ตมาดีนะ
ชอบผมจัง
โอ้ย
ตามแคปชั่นปะ
อันนี้คือแบบไปเป็นปีแล้วนะถ้าคิดไม่ออกปีแล้ว
ทุกคนต้องเลื่อนโพสต์กลับไปเดือนแบบพฤศจิกาว่าชอบผมนะ
ทำไมมันน่ากินไปหมดเลยวะ
ำเนาะทำไมแบบ
มีคำถามนะ คอมเมนต์กำลังวิ่งอยู่คำถามจากทางบ้านฮะ ในแบบที่กินมาเมื่อกี้ชอบอะไรที่สุด
คืออาหารเนี่ยอร่อยหมดเลยอะแต่ถ้าเรียกว่าชอบอะไรที่สุดเนี่ยคงต้องคงต้องเป็นพี่แล้วล่ะคงต้องเป็นพี่แล้วล่ะจอร์วีวินครับจอร์วีวินครับอ้าวไม่ใช่ โอ้เห็นว่าไม่ไหวแล้ว
โอ้กินน้ำไปกินน้ำไปกินน้ำกินเงียบๆกินเงียบๆสำหรับวินนะ
ยำที่แซ่ หวานไปเลย
อ่า
แต่ทอนไม่ถามเลย
อันนี้ไม่ถามแหละ มันแบบตอบแบบไร้สาระไร้สาระของที่ชอบที่สุดคอหมูทอดคอหมูทอดนี่คือแบบ number one ของของทอด แต่ว่าถ้าให้เลือกที่ชอบที่สุดอย่างเงี้ยไม่ชอบอันนี้เขาเรียกว่ากุ้งแก้วแช่น้ำปลานะ
ก็คือตอนนี้ผมไม่ไหวแล้ว คือเผ็ดมากทีนี้ คือจริงๆเนี่ยปกติผมไม่ค่อยกินเผ็ดเท่าไหร่แต่กินพี่ได้แต่กินพี่ได้แต่กินพี่ได้เอาไม่ใช่อะเราเล่นเราเล่น
เฮ้ยนายนายแบบเล่นทุกทุกคำเลยใครอยากกินบ้างมาวินป้อนวินป้อนอุตส่าห์มาต่อคิวรอให้อะอ่า
โอเค อ้าว ครับผมตอนนี้เราก็กินกันเสร็จแล้ว แล้วก็เราก็จะกลับกันเลย
ใช่ อิ่มมากละ
ใช่อ้าวเราเล่นนะเราจะไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านก็คือพี่หนูดิวนั่นเองสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคร
เขาเรียวนะ
ครับสวัสดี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 ครับ
ับ
เหมือนหมูย่ออีกแล้วอะ
โอ้ยยังไงฮะ
นะฮะ
เหมือนยินวออีกแล้วอะ
ต้องขยับนิดนึง
อืม
อุ้ยโอเค
อ๋อได้ยินอยู่
ได้ยินใช่ไหม
ฝากเรื่องเห็นว่ามีบริการ Delivery ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคือในส่วนของ
ฝากหน่อยฮะ
Delivery ตรงนี้เราก็เป็นการแบบอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่ไม่สะดวกมาต่อคิวนะคะ
อืม
ก็สามารถไปที่ Line แอด After Yum ได้เลยนะคะ
อื
เปิดบริการทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ
ม
วันเสาร์เราจะไม่ได้มีบริการ
อืม
Delivery เนื่องจากว่าหน้าร้านตอนนี้ค่ะลูกค้าจะปริมาณค่อนข้างเยอะ
อ่า
เราก็เลยจะโฟกัสหน้าร้านเฉพาะวันเสาร์แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมาที่ร้าน แต่จริงๆอะอยากให้มาที่นี่ เพราะว่าอรรถรสการต่อคิว
อรรถรส
ใช่บรรยากาศต่างๆ
อรรถรส
ความสนุกสนานการนั่งรออะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะคุณดิวหน้าเปลี่ยนเปลี่ยนหรือเปล่า
แล้วก็แบบบรรยากาศการบริการของเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อัพใหม่ไม่อัพใหม่ทุกซีรีส์
ก็อยากให้มาแบบที่นี่ใครไม่ไหวจริงๆก็
อัพใหม่นะเนี่ย นี่อัพใหม่นะ
Delivery
หล่อนหน้าไม่เหมือนเดิมนะ
เชียงใหม่บอกไหมเชียงใหม่
ไกลไป
อ๋อไกลมาอะ
อาจจะเป็นยำเห็ด
ไม่เราไม่เห็นหน้าแม่นานแล้วแหละเราว่า
อยู่ได้ประมาณไหนฮะ ต่อ ก็ในพื้นที่พัทยา
ไม่ค่อยเห็นแม่ในโซเชียลเท่าไหร่เลยช่วงนี้
อะไรประมาณนี้
เนาะรู้สึกว่ามันเปลี่ยน
เชียงใหม่ไม่ส่งนะ
เชียงใหม่ไม่ส่งไกลไป จริง ๆ วันธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดถ้าเราอยู่กันสองคนก็จะมีไฮดรอลิก แต่วันนี้เราไม่มีไฮดรอลิก เฮ้ย ยังไงอะคือยังไงอะ
มันต้องมี combo ใช่ไหมมันต้องมี combo
ไฮดรอลิกใช่มันมันต้องคู่ แต่วันนี้แบบสามได้อยู่
อ่าได้ยินแต่ว่า
ปกติสองแต่วันนี้สามก็โอนอะ เดี๋ยวสาธิตให้ดูก่อน ของที่ร้านก็จะเป็นอย่างนี้ไฮดรอลิก เดี๋ยวพี่ขออนุญาตกดแป๊บนึงนะคะ เฮ้ยมีปุ่มด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ยต้องกดต้องกดนะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวมันลงเองเว้ย
เออ
อย่างนี้ เอาขึ้นเอาขึ้นก่อนขึ้นก่อนกดขึ้น
เออ
เฮ้ย
โอ๊ยปวดขา
เฮ้ยดีนะ
ทำไมลิฟต์ตัวนี้มันปวดขาจังเลย
เฮ้ย ขออีกทีแบบว่าพร้อมๆกันได้ไหมเออมาได้ได้ได้
อื ม
พร้อมกันกดค่ะ
ขี้เล่นระบอน
อะเดี๋ยวเพิ่งนะขอปิดรายการแล้วลงอย่างนี้เลยปิดรายการเลย
บอลคนเป็นอย่างหนึ่งอะ
สวัสดีครับผมวันนี้
คนเป็นผัวกู
ไม่ขอช้า ไม่ขอม้า แต่ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม
ถูกแล้วเหรอ
ใช่ มือขาเสือสั่นหมดแล้วมึง
สั่น โอ้ยไม่เร็วอย่างเงี้ย
เขาบอกนะ ไม่ ขอม้า ไม่ขอช้างไม่ขอม้า แต่ขอลาไปก่อนเลิศคือจบไปแล้ว
ขอลาไปก่อน ก็จบไปแล้วสำหรับบินว่อนบอนซ์วินนะคะ EP ที่สี่นะคะทุกคนก็คือ่แบบไม่อยากจะพูดเพราะว่าแบบ
ใช น่ารัก
มันคือความ real
ดูเรียวอ่ะ
มันคือความพี่หยินพี่วอ
มันแบบ มันมันคือการรายการเรียลิตี้โชว์
มันคือเรียลิตี้จริง ๆ นะคะรายการนี้ทุกคนมันดีอะทุกคนคือเราแบบ ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว
ใช่
เรามาเพื่อดูความแบบความน่ารักของเขา
ต้อง
เหมือน WXY เลยอะไม่ไหวจริง
เนาะ
ๆ
บินว่อนร้อนวินนี่คือแบบ คล้ายๆกันกับบีวายอ่ะ
คือใส่ทุกมุกใส่ทุกยอด
น่ารัก โคตรเสี่ยวอ่ะ เอาทุกเม็ด
หยอดทุกจุด เหมือน WXY เป๊ะ
ใช่
เด็กค่ายนี้นี่มันเป็นยังไงคะเนี่ยทุกคน
คือ ship คู่ไหนคือไม่ผิดหวังอ่ะ
แล้วก็เขาแบบอันนั้นบอกว่าบอสอาจจะไปเล่นในภาคสอง
หล่อ
ของคนรักรุ่นพี่ที่จะเป็นคู่กับพี่วิน
อืม
ก็ต้องไปรอลุ้นกันนะคะ ก็คือรอติดตาม
รอชมจ้า ตอนนี้รอชมจ้า
ก็คงใกล้แล้วทุกคนใกล้จะได้ดูแล้วค่ะสำหรับคนรักรุ่นพี่
อือหือ
ซีซั่นสองแล้วทุกคน
ใช่แล้ว
นอกจากคำว่าน่ารักมีอะไรอีกไหม
น่ารักเรียว
มันดีอะทุกคน
เขาควรเป็นแฟนกันจริง
เขาคนแบบพี่มอนแบบ
ๆควรเป็นเป็นแฟนเรา
พี่มอนคนมีสิบคนน่ะ แล้วแบ่งมาให้เราสักคนน่ะ
ไม่ถึงอะว่ะ
ไม่ถึงแล้วเหรอ
ใช่ไม่ถึง
ถึงโอเคค่ะทุกคนถ้าชอบไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์นะคะ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะทุกคน
ใช่ เพื่อติดตาม
ข่าวสารใหม่ๆของเรานะคะทุกคน
คลิปใหม่ๆ ใช
แล้วก็ถ้าชอบ
่
EP นี้หรือว่ารายการนี้ขอขอให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะทุกคนเราจะได้รู้นะคะว่ามีใครอยากดูต่อไหมหรือว่ายังไงนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันใน EP หน้านะคะทุกคน
โอเคค่ะ ไม่ช้างไม่มา แต่ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ